Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนครับ หลังจากที่ Discovery ได้ควบรวม Warner Media มาได้สำเร็จภายใต้ชื่อ Warner Brothers Discovery ซึ่งเดวิด ซาสลาฟ ซี อี โอ ของค่าย Discovery ได้บอกว่าเขาเนี่ยมีแผนครับ ที่จะยกเครื่องใหม่ให้กับ ดี ซี และอาจจะส่งผลต่อการพัฒนาหนังภายใต้ Warner Brothers Pictures Group ก็ได้นะครับ เพื่อให้เนื้อหาฮีโร่ต่างๆนะมีความสอดคล้องกันมากขึ้น โดดเด่นมากขึ้น แน่นอนนะครับว่าเนี่ยก็เพื่อเป็นการต่อกรกับหนัง Marvel นั่นเอง ถึงแม้ว่า ดี ซี จะประสบความสำเร็จกับหนังบางเรื่องอย่าง Aquaman หรือว่า The Batman แต่ Discovery มองว่าตัวละครเด็ดๆ หลายๆ ตัวอย่าง Superman เนี่ยได้ถูกทิ้งขว้าง และควรจะถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ครับ เช่นเดียวกับความสำเร็จของหนังโจ๊กเกอร์ของท็อดด์ ฟิลิป ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับโอกาสในการสร้างเนื้อหาจากตัวละครให้โดดเด่นขึ้นมา ต้องมาดูกันต่อไปแล้วแหละครับ ว่าการพัฒนาตัวละครของ ดี ซี จะเติบโตได้สวยงามขนาดไหนภายใต้การบริหารของ Warner Brothers Discovery เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Movie Shake.